Hello Juju วันนี้ผมนั่งรถเมล์ไปที่ themalllifestore Bangkae ครับ แค่สิบจำบาทเอง ห้างที่นี่อยู่แถว เอ็ม อาร์ ที หลักสองครับ รู้สึกที่มอสเบอร์เกอร์อร่อยมากนะ ผมสั่งเบอร์เกอร์ที่มอสเบอร์เกอร์กินครับเพราะว่าหิวมากนะ ไอศครีมผมอยากกินไอศครีมนะ อร่อย จูจูอยากดูสัตว์นะ
Let's do this.
ห้างจากอยู่ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ครับ ถึงแล้วนะครับ ข่าวไปกันเลยนะครับ จากที่นี่น่ารักมากนะครับ มีงูด้วยนะครับ ผมชอบตอนนกแก้วบินมากนะครับ นกอยากนอนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้มีนกหลายพันเลยนะครับ ผมคิดว่ากระต่ายหิวมากนะ ผมกำลังถ่ายรูปหมูฮิปโปนะครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนครับ อันนี้โรงคาปิบาร่าครับ มีเป็ดด้วย ผมดูเสร็จแล้วก็เลยออกมาเดินเล่นนิดหน่อยครับ ก่อนกลับผมแวะไปถ่ายรูปด้วยนะครับ เที่ยวแถว เอ็ม อาร์ ที หลักสองมีเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ Thank you for watching.